ต่างชาติรุมด่ายับ เมื่อมิสแกรนด์พม่าไม่ยอมรับความจริง หลังได้รองอันดับสองไปครอง แทนที่จะได้ที่หนึ่ง เขวี้ยงมงกุฎทิ้งกลางเวที สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็มีเรื่องมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เกิดเป็นดราม่าระอุเลยนะครับ ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง หลังเวทีนางงาม มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ได้เจ้าของตำแหน่งควีนคนใหม่ก็คือราเชลคุปตานะครับ ซึ่งก็เป็นมิสแกรนด์อินเดียในวัยเพียง ยี่สิบ ปี ที่เธอนะครับได้คว้ามงกุฎทองคนที่ สิบสอง มาครอบครองได้อย่างสำเร็จนะครับ สำหรับรองอันดับที่หนึ่งนะครับก็ได้แก่คริสตินจูเลียนโอเปชานะครับมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์ รองอันดับสองนะครับก็คือแทซูเยียนนะครับมิสแกรนด์เมียนมา รองอันดับสามก็คือชาฟิตูกาเบนกาเลมิสแกรนด์ฝรั่งเศส และรองอันดับสี่นะครับก็คือทาริตาฮัชมานนะครับมิสแกรนด์บราซิล อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้มันก็ภายหลังจากการประกวดเสร็จนะครับก็ได้เกิดดราม่าขึ้น เนื่องจากมีข่าวสะพัดนะครับว่า National Director หรือว่า เอ็น ดี ของเมียนมาเนี่ยนะครับได้กระชากมงกุฎและสายสะพายออกจากตัวของแทซูเยียน อีกทั้งเจ้าตัวนะครับไม่ได้อยู่ในวงสัมภาษณ์กับสื่อมวลชน โดยรายงานข่าวนะครับก็ได้มีการระบุว่านางงามและทีมเมียนมาได้เดินทางออกจากงาน เนื่องจากแทซูเยียนมีอาการคล้ายเป็นลมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมล่าสุดนะครับก็ได้มีรายงานจากสำนักข่าวเมียนมา Celebrity นะครับที่มีผู้ติดตามกว่า สิบเจ็ด ล้านคน ก็ได้โพสต์วิดีโอพร้อมกับข้อความนะครับระบุว่า ผมตัดสินใจคืนมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเนื่องจากความไม่ยุติธรรมระหว่างสิ่งที่ผมทุ่มเทลงไป กับผลตอบแทนที่ได้รับกลับมา และผมจะไม่รับตำแหน่งผู้อำนวยการระดับชาติ National Director ของ Miss Grand International ในปีต่อๆไปอีกแล้ว เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ Director นะครับของเมียนมาเขาได้ออกมาชี้แจงนะครับ ได้ออกมาเขียนอธิบายนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเธอนะครับไม่พอใจกับสิ่งที่ประกาศออกมานะครับ ซึ่งก็เป็นผลงานนะครับที่ทำให้มิสแกรนด์ของอินเดียนะครับได้คว้ารางวัลที่หนึ่งไป แต่ว่าสำหรับของประเทศเมียนมานั้น เขาบอกว่าเพราะว่าความทุ่มเทนะครับของเขาให้กับงานนี้ทำให้เขานะครับไม่ได้ตำแหน่ง เขาก็มีความที่น่าจะแบบว่ารู้สึกไม่พอใจนะครับกับเวทีนี้ เธอจึงได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะไม่รับและก็ไม่แข่งขันในเวทีนี้อีกต่อไป ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้นะครับได้เผยแพร่ออกไปมันก็ได้มีชาวต่างชาติต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็น เอฟ ซี ของเวทีนี้นะครับ เขาได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมของนางงามและก็ director ของเมียนมานะครับ ที่เขาได้ออกมาแสดงพฤติกรรมต่อหน้าสาธารณชน และก็ต่อหน้าชาวต่างชาติมากมายนะครับ ที่พวกเขาได้ชื่นชมต่อเวที Miss Grand International นะครับ ซึ่งความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ก็เป็นไปในแนวทางที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ พฤติกรรมของนางงามและก็ Miss Director ของเมียนมานะครับ ว่าเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อสาธารณชน ซึ่งความคิดเห็นของชาวต่างชาติคอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกว่าการแสดงอารมณ์ของเธอหลังประกาศผลดูไม่เหมาะสม และทำให้ภาพลักษณ์เสียหายไปหมด มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เธอควรเคารพผู้ชนะและผู้จัดการประกวดมากกว่านี้นะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า การแสดงออกของเธอเหมือนแสดงความไม่พอใจบนเวที ช่างไม่เป็นมืออาชีพเอาเสียเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า การถอดมงกุฎและสายสะพายในที่สาธารณะ ดูเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้นะ มุมมองถัดมานะครับบอกว่า การแสดงท่าทีที่ไม่พอใจนั้นทำให้ผู้ชมบางส่วนรู้สึกผิดหวังต่อมิสแกรนด์ของเมียนมามากๆ ถัดมานะครับบอกว่า หลายคนมองว่าเธอขาดความเคารพในการแข่งขันระดับนานาชาติ ต่อมานะครับบอกว่า เธอควรแสดงความยินดีต่อผู้ชนะอย่างจริงใจ ไม่ใช่แสดงท่าทีที่ไม่พอใจแบบนี้ ถัดมาครับบอกว่า การกระทำของเธอสะท้อนถึงความเป็นไม่มืออาชีพในการประกวดในเวทีนี้ ต่อมานะครับบอกว่า หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอควบคุมอารมณ์ไม่ดีในช่วงประกาศผลนะ ต่อมานะครับบอกว่า เธอแสดงท่าทีไม่ยอมรับผลการประกวด ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ภาพลักษณ์ของเมียนมาเสียหายจากการแสดงออกของเธอบนเวทีนี้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า หลายคนรู้สึกว่าเธอทำให้ประเทศของเธอเสียชื่อเสียงจากพฤติกรรมของเธอนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เธอควรที่จะตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองมากกว่านี้ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า การแสดงออกของเธอในที่สาธารณะ มันทำให้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เธออย่างหนัก ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า การแสดงออกของเธอนั้นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลมีเดีย ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า พฤติกรรมของเธอสร้างความผิดหวังแก่แฟนนางงามบางคนและส่วนใหญ่ ถัดมานะครับบอกว่า ควรแสดงความเคารพต่อการประกวดและผลของการประกวดมากกว่านี้ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีกับรุ่นต่อไป ต่อมานะครับบอกว่า การกระทำของเธอดูไม่เหมาะสมในการประกวดระดับโลกนี้ ถัดมาครับบอกว่า การที่เธอแสดงท่าทีที่ไม่พอใจมันทำให้หลายคนมองว่าเธอขาดความเป็นมืออาชีพ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า พฤติกรรมของเธอมันทำให้แฟนนางงามหลายคนรู้สึกผิดหวังและไม่เห็นด้วยกับการแสดงออกนั้น ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า เธอดูไม่สามารถยอมรับผลได้ ควรมีความสง่างามและให้เกียรติต่อผู้ชนะด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า การแสดงออกของเธอหลังจากการแข่งขันเหมือนไม่เหมาะสมในเวทีระดับโลก ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า การถอดมงกุฎและสายสะพายกลางงานนั้น มันก็แสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพเลยนะ ถัดมานะครับบอกว่าทำให้ภาพลักษณ์เมียนมาเสียหายด้วยการแสดงท่าทีผิดหวังบนเวทีเช่นนี้ มันดูไม่เป็นมืออาชีพเลยนะ ต่อมานะครับบอกว่า ควรให้ความเคารพต่อเวทีการประกวดมากกว่านี้หน่อย การกระทำของเธอมันทำให้คนรู้สึกผิดหวังมากๆ ถัดมานะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการถอดมงกุฎ ควรยอมรับผลการแข่งขันด้วยใจเปิดกว้าง ถัดมาครับบอกว่า ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งต่อพฤติกรรมแบบนี้ทำให้เสียภาพลักษณ์การเป็นนางงามของเธอ มุมมองถัดมานะครับบอกว่า เธอควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีนัก และแสดงออกอย่างไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ ต่อมานะครับบอกว่าเมียนมาควรเลือกนางงามที่พร้อมรับผลการประกวด ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องยอมรับให้ได้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เธอควรภาคภูมิใจกับตำแหน่งที่ได้มามากกว่าการแสดงท่าทีที่ไม่พอใจแบบนี้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การแสดงออกของเธอมันทำให้หลายคนผิดหวัง เพราะขาดความสง่างามที่นางงามควรที่จะมี มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การกระทำนี้เหมือนไม่เคารพการตัดสินของคณะกรรมการและก็ผู้ชมด้วย มุมมองถัดมานะครับบอกว่า เธอทำให้ภาพลักษณ์เมียนมาบนเวทีระดับโลกดูไม่ดีจากการกระทำของเธอ ต่อมานะครับบอกว่า การแสดงท่าทีเหมือนไม่ยอมรับผลการแข่งขัน มันทำให้คนดูเห็นว่าเธอไม่เป็นมืออาชีพ ถัดมานะครับบอกว่า ทุกคนเข้าใจว่าผิดหวังได้ แต่ควรให้เกียรติต่อผลการแข่งขันด้วย ต่อมานะครับบอกว่า พฤติกรรมของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอไม่พร้อมที่จะรับตำแหน่งและหน้าที่นี้ ต่อมาครับบอกว่า การถอดมงกุฎหลังจากที่ไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศนั้น แสดงถึงความไม่เคารพต่อเวทีและผู้ชม ถ้าอย่างนั้นถ้าอยากได้ที่หนึ่งทำไมต้องแข่งขันด้วยล่ะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การแสดงอารมณ์ไม่พอใจในที่สาธารณะทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์เธออย่างหนักหน่วงณช่วงนี้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ควรเรียนรู้ที่จะเคารพและยอมรับผลการประกวดอย่างสง่างามนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การแสดงออกของเธอทำให้รู้สึกว่าเธอไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้รับมันเลย ต่อมาครับบอกว่าควรเรียนรู้ที่จะเคารพและยอมรับผลของการประกวดอย่างสง่างาม ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า หลายคนมองว่าพฤติกรรมของเธอทำให้คนไม่พอใจ และทำลายภาพลักษณ์ของการเป็นนางงามบนเวทีนี้ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า เธอควรยิ้มและยอมรับผลการแข่งขันอย่างมีเกียรติ ไม่ใช่แสดงท่าทีที่ไม่พอใจเช่นนี้ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า คนดูบางคนรู้สึกเสียใจที่เห็นเธอไม่แสดงความยินดีกับผู้ชนะ ถัดมานะครับบอกว่า การแสดงและการควบคุมอารมณ์ของเธอหลังได้รับตำแหน่ง มันเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เธอขาดสิ่งนั้นไป มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ผู้ชมบางคนเห็นว่าเธอควรให้เกียรติการประกวดการแข่งขันในเวทีนี้มากกว่านี้หน่อย มุมมองถัดมานะครับบอกว่า เธอทำให้เห็นถึงความไม่เป็นมืออาชีพในการแสดงออกหลังจากการแข่งขันของเธอ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า หลายคนวิจารณ์ว่าเธอขาดความเคารพต่อเวทีและผู้จัดการประกวด มุมมองถัดมานะครับบอกว่า การแสดงอารมณ์ของเธอไม่เหมาะสม และสร้างความผิดหวังแก่ผู้ชม มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ควรแสดงความยินดีต่อผู้ชมและผู้ชนะเลิศอย่างจริงใจมากกว่าการแสดงความไม่พอใจของเธอ มุมมองสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับก็ได้บอกว่า เธอควรให้เกียรติตำแหน่งที่ได้ และแสดงออกด้วยความสุภาพมากกว่านี้หน่อย เอาละครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ที่พวกเขาได้มาแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของนางงามของเมียนมานะครับ ที่เขาได้แสดงพฤติกรรมบนเวทีที่ดูเหมือนจะไม่เหมาะสมเอาสักหน่อยนะครับ และก็ดูเหมือนว่าจะไม่ให้ความเคารพกับผู้จัดและเวที และก็ไม่ให้ความเคารพต่อผู้ชนะด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับผมมองว่ามิสแกรนด์ของอินเดียเขามีคุณสมบัติมากพอนะครับที่จะได้รับตำแหน่งนี้ไปครอง แต่ว่าสำหรับมิสแกรนด์ของเมียนมานะครับ แม้แต่คุณสมบัติที่จะให้เกียรติคนอื่นนะครับก็ยังไม่มี แต่อยากจะได้รางวัลชนะเลิศและก็ตำแหน่งที่หนึ่งไปครอง มันดูเหมือนจะง่ายไปนิดนึงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับผมก็มองว่าทาง director ของเมียนมานะครับ เขาก็คงที่จะคาดหวังกับมิสแกรนด์ของเขานะครับว่าเขาจะได้ที่หนึ่งเพราะความทุ่มเทของเขาต่อเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าความดีใจและก็ความคาดหวังนั้นนะครับ มันก็ได้ดับลงไป เพราะว่าในวงการนี้นะครับ ความสามารถและก็คุณสมบัติมันถึงจะได้ตำแหน่งที่หนึ่งไปครอบครองนะครับ เอาละครับสำหรับเรื่องนี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ